สวัสดีครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาปลูกนะครับอ้อยด่างนะครับผม นี่ครับ ดูลายนะครับอ้อยด่างเงินล้านเงินแสนนะครับผม ลายสวยๆนะครับผมอ้อยด่างนะครับผม นี่ครับ ใครสนใจอยากได้ท่อนพันธุ์ก็โทรมาได้นะครับอ้อยด่างนะครับผม ข้อตาละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สี่ข้อตา หนึ่งพัน บาทนะครับผมวันนี้จะมาสาธิตวิธีปลูกนะครับอ้อยด่างนะครับผม อ้อยด่างเบลลี่ อ่ะ วันนี้เราจะเตรียมดินนะครับผม เตรียมดิน นี่ครับ ดินนี่ก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับผมอย่างละครึ่งนะครับผม ปุ๋ยหมักเก่านะครับปุ๋ยหมักเก่านะครับ ใส่อย่างละครึ่งแล้วก็พรวนนะครับผม แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับผม ทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวันนะครับ ให้ดินมันย่อยสลายกับ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักให้ได้ที่ก่อนนะครับ เก็บเศษวัชพืชออกนะครับผมเศษหญ้าเศษอะไรนะครับ เมื่อดินได้ที่แล้วอันนี้ผมหมักไว้เจ็ดวันแล้วนะครับ ประมาณเจ็ดเจ็ดวัน
หยับเข้าทางพู้น
นี่ครับเพื่อนๆ ให้จับดูนะครับ ว่าดินมันคลายร้อนหรือยังนะครับให้ดินมันเย็นนะครับถ้าดินไม่เย็นปลูกไปเนี่ยครับ รากมันก็จะ หดตัวหรือว่าตายได้นะครับ เหมือนคนนะครับอยู่ในความร้อนมันก็ตายนะครับกินข้าวไม่ได้นะครับ รากพืชปากพืชนะครับ กินอาหารไม่ได้นะครับมันก็ตายนะครับเพื่อนๆ ให้เช็คดูจับดูตรงดินนะครับ พรวนดินสับดินให้ละเอียดนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับอย่าลืมนะครับ ถ้ามีเวลานี่ หมักไว้เป็นเดือนเลยก็ได้นะครับใส่ปุ๋ย ใส่ขี้วัวขี้ควายเยอะๆนะครับ สามสามต่อหนึ่งเลยก็ได้นะครับสามส่วนขี้วัวสามส่วนดินหนึ่งส่วนนะครับ แต่ใช้เวลาหมักนานนะครับเป็นเดือนนะครับ แต่ก็คุ้มค่านะครับถ้าใช้ หมักขี้วัวเยอะขนาดนั้นเพราะว่า เวลาหมักได้ที่แล้ว สารอาหารมันจะเยอะนะครับ เศษวัตถุอินทรีย์เยอะ ทำให้ ต้นไม้เจริญงอกงามดีนะครับไม่ต้องพึ่งปุ๋ยเคมีเลยนะครับ เราก็เตรียมร่องนะครับ ปลูกไปตามแนวนี้นะครับแนวพระอาทิตย์นะครับ ถ้าดวงอาทิตย์ขึ้นทางนี้ก็ปลูกไปตามแนวยาวนี้นะครับ จะได้เข้าร่องนี้นะครับ สังเคราะห์แสงนะครับ อ้อยด่างนี่นะครับผม เป็นตลาดใหม่นะครับผมยังกว้างนะครับ คนยังไม่มีเยอะ นี่นะครับ
หันตาขึ้นนู่น
มาดูวิธีวางนะครับผม
หันตามันขึ้น
นี่ครับ ไม่ต้องลึกมากนะครับท่านผู้ชมครับผม ตัวนี้เป็นท่อน ท่อนปลายนะครับผม นี่นะครับท่านผู้ชมครับผม วางวันนี้ปลูกสองท่อนนะครับ แล้วก็ทำการกลบนะครับ แล้วก็เรากลับมาดูนะครับผมตอนมันงอกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้ผ่านไปนะครับผมในระยะเวลาประมาณสองอาทิตย์นะครับผมเราจะมาดูอ้อยด่างกันนะครับว่า จะโตแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมครับมาดูเลย แทนแทน ว้าวนะครับผม โตขึ้นนะครับผมแทงยอดขึ้นนะครับผมปลูกไว้ประมาณหกหน่อนะครับหกข้อตานะครับผมขึ้นมาแล้วนะครับผมประมาณห้าข้อตานะครับผมหนึ่ง สอง สามสี่นะครับห้านะครับผม ข้อตาที่เป็นยอดยอดนะครับผมจะออกช้าหน่อยนะครับผมนี่ครับ จะออกช้าหน่อยนะครับรอชมเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นอ้อยหลางนะครับผม อ้อยหลางนะครับผมพันธุ์อะไรนะพุดด้านี่แหละครับผม เบ็ลลี่พุดด้านะครับผมนี่ครับเป็นอ้อยด่างนะครับผมอ้อยทางประเทศนอกนะครับผมผมจะได้นำมาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์เพื่อขายท่อนพันธุ์ให้เพื่อนๆในเวลาต่อไปนะครับผม คอยติดตามดูนะครับผมว่าจะสวยแค่ไหนนะครับท่านผู้ชม ตัวที่เป็นยอดนะครับผมจะออกช้าหน่อยนะครับผมเราจะลอง ควัดดูนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปลายมันก็เริ่มเริ่มเปื่อยแล้วครับผม นะครับ เปื่อยเป็นปุ๋ยนะครับผม เราจะดูกันนะครับว่าจะแทงยอด แทงยอดไหมนะครับผมหรือว่า ส่วนปลายนี่จะเน่านะครับท่านผู้ชม เบลลี่ อืมรู้สึกว่าจะเน่านะครับ ท่อนปลายเนี่ยจะรู้สึกว่าจะเน่าหรือเปล่า รอดูนะครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ๋อจะน่าจะเป็นตัวนี้นะครับผม แทงยอดมานะครับผมนี่ครับ ตัวนี้น่าจะเน่านะครับฝั่งนี้ครับผมไม่ขึ้นนะครับ ได้แค่ห้านะครับผมห้ายอดนะครับผม ห้าหน่อตานะครับผมก็โอเคนะครับท่านผู้ชมครับผม กบไว้เหมือนเดิมนะครับ รอชมนะครับผมว่าจะ ตั้งลำนะครับผมใช้เวลา ประมาณ สองสาม เดือนนะครับกลับมาดูใหม่นะครับท่านผู้ชมครับผม เบลลี่พุดด้านะครับผม ทางนี้จะเป็นอ้อยอ้อยดำไต้หวันนะครับผม อ้อยดำไต้หวันแล้วก็ผมปลูกผักชีล้อมรอบนะครับผม เผื่ออ้อยจะยาวในกินผักชีตรงกลางนะครับผมหรือว่า เป็นพวกผักกาดดอกนะครับผมนี่ครับ ปลูกไว้เลี้ยงหนูตะเภาหนูแกตบี้ได้นะครับผมนี่ครับ พืชผักสวนครัวนะครับผมเอาไว้กินไว้ทานได้นะครับผม สวยมากนะครับท่านผู้ชมครับผม ทางนี้จะเป็นอ้อยนะครับผมอ้อยดำหมดทั้งสวนเลยนะครับผมท่านผู้ชม มีเยอะนะครับใครสนใจอยากได้ท่อนพันธุ์นะครับผมก็โทรมาสอบถามได้นะครับจัดส่งทั่วประเทศไทยครับ ท่านผู้ชมครับผม นี่ครับ ผมปลูกได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับนี่ครับ ต้นสวยมากนะครับ ตรงกลางจะเป็นปลูกพริกนะครับ ปลูกพริกเนี่ยได้กินแล้วนะครับเนี่ยท่านผู้ชมครับผม ปลูกพริกนะครับ สวนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผม เศรษฐกิจพอเพียง มีอะไรก็ปลูกอันนั้นนะครับผมปลูกไว้กินสิ่งที่ตัวเองกินนะครับผม เหลือกินก็ขายนะครับ ไม่เดือดร้อนนะครับท่านผู้ชมครับผม เอารอติดตามชมเลยครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ